กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังและรับชม Thi Channel อยู่นะครับ วันนี้ Thi Channel มาในมาในแนวของการ มาลักษณะการแสดงสดไปเลยนะครับ อ๋อมี คาถานะครับ มีคาถาอยู่คาถาหนึ่งซึ่งเป็นคาถาที่ ที่ Channel เองได้ใช้นะครับ แล้วก็ได้สวดอยู่เป็นประจำนะครับ และเป็นคาถาที่ ใช้แล้วมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีความเจริญรุ่งเรือง มีความ เขาบอกว่าเป็นคาถาที่ครอบจักรวาลนะ เป็นครอบจักรวาล เอามงกุฎมาครอบทั้งกันภัย ทั้งมีมหาเสน่ห์นะครับ แล้วก็เป็นเป็นพระคาถาที่ อาจารย์หลายๆท่านท่านก็บอกว่านี่คือสุดยอดของพระคาถาเลยนะครับ นะครับ เป็นพระคาถานะครับ ชื่อว่า พระคาถามงกุฏพระพุทธเจ้านะครับ เป็นเป็นพระคาถาสั้นๆ ท่องกลับไปท่องกลับมานี่แหละนะครับ แต่ว่าเป็นคาถาที่พุทธคุณนี่แรงมาก แล้วคนไหนที่รักษาศีล แล้วก็มีเขาเรียกวิอ่ามีมีสัจจะมีวาจาสิทธิ์นะนะครับ รักษาศีลอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง นะครับ ชีวิตไม่มีความตกต่ำ นะครับ และมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ ก่อนที่จะนะครับสวดพระคาถานี้ให้ท่านนะครับ ให้ท่านสำรวมจิตใจแล้วก็นะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้ นะทำบุญ นะครับ ไปถวายต้นเทียนมาแล้วก็ มาแล้วก็กะจะมาสวดมนต์นะครับ วันนี้ก็เลย นะครับนำเสนอพระคาถาดีๆให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังและรับชม นะครับ นะครับ ก่อนที่ท่านจะสวดพระคาถาไปพร้อมๆกันนะครับสำรวมจิตใจแล้วก็ทำจิตใจให้มีสมาธินะครับ นะครับ ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ คุณแห่ง กระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญ จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ประดับด้วยมงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมพระพุทธข้าพระพุทธเจ้าตลอด ตลอดกาลนานเทอญนะครับ ก่อนที่จะต้องพระคาถานะครับ ให้ท่องนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิปิติโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ นะครับท่องกลับไปกลับมานะครับท่องแบบนี้นะครับทั้งหมดเก้าจบนะครับเก้าจบนี่คือคนในท่องในเก้าจบนี่จะมี พุทธคุณของคาถานี่แรงมากนะครับ ท่านลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วก็คราวหน้านะครับผมจะนำเสนอพระคาถาดีๆอีกนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ